กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อตอน ล้างโลกให้โลกสวย อยากให้คนได้ฆ่าคนถูกกฎหมาย จงฉิบหายจงวายวอดกันถ้วนหน้า ฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือสุดสายตา พสุธารอกลืนกินร่างกายคน ผู้แข็งแกร่งได้อยู่รอดได้ไปต่อ หรือจะท้อไร้ศัตรูเหลือเพียงตน เหลือมนุษย์เพียงหยิบมือเดินเวียนวน ฆ่ากันจนไม่เหลือใครสนทนา เหล่ามนุษย์เริ่มเหลือน้อยจนน้อยนิด ต่างก็คิดที่รอดมาดีนักหนา ความยิ่งใหญ่ของนอกกายนั้นไร้ค่า น้ำกับป่าสำคัญกว่าเหนือสิ่งใด หลังจากล่าฆ่ากันเองจนสูญสิ้น ที่เหลือดิ้นหาหนทางรอดให้ได้ อากาศดีป่างอกงามโลกพอใจ เหลือเอาไว้เพียงร่องรอยความเลวทราม